ยินดีต้อนรับคณะกรรมการ ประเมินโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขระดับเพชร ปีการศึกษา 2565 โรงเรียนบ้านวังม่วง ตั้งอยู่ที่หมู่ 8 ตำบลบะว่า อำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนคร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา สกลนครเขต 3 โรงเรียนบ้านวังม่วง จัดการศึกษาตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีจำนวนนักเรียนณปัจจุบัน 119 คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 13 คน บริหารงานโดย นายจรัสพงษ์สุวรรณวงศ์ ผู้อำนวยการโรงเรียน และนางสาวพรพัฒน์แสงสุวรรณ ครูผู้รับผิดชอบโครงการ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนบ้านวังม่วงค่ะ ดิฉันเด็กหญิงกนกวานติมหาอิน ประธานห้องเรียนสีขาวระดับสถานศึกษา วันนี้นะคะเราจะพาท่านไปดูผลการดำเนินงาน โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติด และอบายมุขของโรงเรียนบ้านวังม่วงค่ะ ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ ตามมาเลยค่ะ
ตามที่กระทรวงศึกษาธิการได้มอบหมายนโยบาย การดำเนินงานการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา พร้อมได้ประกาศนโยบายสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขทางโรงเรียนบ้านวังม่วง จึงได้มีการจัดการประชุมในพิธีลงนามบันทึกข้อตกลง ว่าด้วยความร่วมมือการป้องกัน และแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา พร้อมทั้งประกาศนโยบายสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขประจำปีการศึกษา 2565 ณ ห้องประชุมโรงเรียนบ้านวังม่วง ผลการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ 5 มาตรการ ดังนี้ มาตรการที่ 1 ด้านการป้องกัน 1.1 โรงเรียนมีการดำเนินกิจกรรมห้องเรียนสีขาวจำนวน 3 ห้องเรียน โดยแต่ละห้องเรียนจะมีแผนผังโครงสร้างห้องเรียนสีขาว มีมุมห้องเรียนสีขาว รวมไปถึงมีการดำเนินงานห้องเรียนสีขาว โดยคณะกรรมการทั้ง 4 ฝ่าย จนได้รับการประเมินห้องเรียนสีขาว ระดับดีเด่นจำนวน 3 ห้องเรียน คิดเป็นร้อยละ 100 1.2 โรงเรียนมีการดำเนินการมอบเกียรติบัตรให้แก่ห้องเรียนสีขาวดีเด่น หน้าเสาธงเป็นประจำทุกเดือน ตั้งแต่เดือนมิถุนายน พุทธศักราช 2565 เป็นต้นมา รวมทั้งหมด 8 ครั้ง 1.3 โรงเรียนมีการดำเนินการสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ตาม 7 มาตรการ ดังนี้ 1. โรงเรียนได้ประกาศนโยบายสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ของโรงเรียน 2. มีคำสั่งแต่งตั้งบุคลากรในการดำเนินงานตาม 7 มาตรการ เพื่อโรงเรียนปลอดบุหรี่ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ และยาเสพติดในสถานศึกษา มีแบบสอบถามพฤติกรรมการสูบบุหรี่ และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ของผู้ปกครอง และแบบสำรวจแนวทางการลด ละ เลิก การสูบบุหรี่ และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ของผู้ปกครอง 3. มีการจัดสภาพแวดล้อมด้วยการติดป้ายเครื่องหมายแสดงเขตปลอดบุหรี่ ปลอดแอลกอฮอล์ภายในบริเวณจุดต่างๆของโรงเรียน เช่น บริเวณหน้าโรงเรียน หน้าโรงอาหาร หน้าอาคารเรียน หน้าห้องน้ำนักเรียน และสนามเด็กเล่น เป็นต้น 4. ได้มีการบูรณาการในการจัดการเรียนการสอน สอดแทรกเรื่องบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในการเรียนการสอนรายวิชาต่างๆ ดังนี้ ระดับชั้นป.4 หน่วยการเรียนรู้ที่ 5 เรื่องชีวิตปลอดภัย แนวทางในการป้องกันตนเองจากบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ รายวิชาสุขศึกษา และพละศึกษา ระดับชั้นป.5 หน่วยการเรียนรู้ที่ 3 เรื่องการเขียนโครงเรื่อง การเขียนโครงเรื่องเรื่องโทษของยาเสพติด รายวิชาภาษาไทย ระดับชั้นป.6 หน่วยการเรียนรู้ที่ 2 เรื่องหน้าที่ของพลเมืองที่ดี เรื่องกฎหมายน่ารู้ รายวิชาสังคมศึกษาและวัฒนธรรม หน่วยการเรียนรู้ที่ 10 เรื่องการนำเสนอข้อมูล แผนภูมิแท่งเปรียบเทียบ แนวโน้มของการสูบบุหรี่ และการดื่มสุรา รายวิชาคณิตศาสตร์ หน่วยการเรียนรู้ที่ 8 เรื่อง สร้างสรรค์กลอนสุภาพ แต่งกลอน 8 เรื่อง โทษของบุหรี่ รายวิชา ภาษาไทย หน่วยการเรียนรู้ที่ 3 เรื่อง ชีวิตปลอดภัย สาเหตุของการติดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้าและแอลกอฮอล์ รายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษา โดยมีการสอดแทรก กิจกรรมพัฒนาทักษะชีวิต เพื่อการสร้างภูมิคุ้มกันปัญหายาเสพติด ซึ่งก็รวมไปถึงปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ 5. การมีส่วนร่วมระหว่างนักเรียนกับคณะครู รวมกันผลิตสื่อบุหรี่ ยาเสพติดทั้งหลาย มีการเดินรณรงค์รอบๆชุมชน เพื่อการป้องกัน ให้ชุมชนห่างไกลจากบุหรี่ แอลกอฮอล์ และยาเสพติด รวมทั้งเชิญชวนผู้ปกครอง คนในชุมชนให้ลด ละ เลิก เกี่ยวกับอบายมุขต่างๆ 6. การดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยคณะครูมีการเยี่ยมบ้านนักเรียน ภาคเรียนละ1ครั้ง เพื่อปรึกษาอย่างใกล้ชิดกับผู้ปกครองเกี่ยวกับพฤติกรรมของนักเรียนที่อยู่บ้าน เพื่อหาแนวทางป้องกันไม่ให้นักเรียนสูบบุหรี่ ไม่ดื่มแอลกอฮอล์ และทางโรงเรียนได้มีคลินิกเสมารักษ์ให้นักเรียนได้ปรึกษาให้คำแนะนำ แจ้งเหตุเบาะแสต่างๆ จะมีนักเรียนแกนนำดำเนินการคอยช่วยเหลือ 7. มีกิจกรรมร่วมกับชุมชน กิจกรรมแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติดในชุมชน เพื่อส่งเสริมให้นักเรียน ครู พ่อแม่ผู้ปกครอง มีสุขภาพแข็งแรงห่างไกลจากยาเสพติด ลด ละ เลิก บุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ กิจกรรมรณรงค์เพื่อให้พ่อแม่เลิกบุหรี่ เลิกเหล้าเพื่อหนู 1.4 มีการจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์เพื่อป้องกันยาเสพติด กิจกรรมลูกเสือเนตรนารีต้านยาเสพติด กิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม กิจกรรมการเรียนรู้กับครูแด กิจกรรมอบรมความรู้เกี่ยวกับยาเสพติด กิจกรรมแข่งขันกีฬาและนันทนาการเพื่อต่อต้านยาเสพติด กิจกรรม To be Number One เต้นบาสโลปหน้าเสาธงเป็นประจำทุกวันพฤหัสบดี มาตรการที่ 2 ด้านการค้นหา 2.1 โรงเรียนมีข้อมูลนักเรียนเป็นรายบุคคล โดยคณะครูมีการออกเยี่ยมบ้านนักเรียน เพื่อแลกเปลี่ยน พูดคุยกับผู้ปกครองนักเรียน แล้วจัดทำบันทึกข้อมูลของนักเรียนและผู้ปกครอง เก็บเป็นเอกสารเยี่ยมบ้านนักเรียน ภาคเรียนละ 1 ครั้ง แล้วนำมาประเมิน SDQ ของนักเรียนเป็นรายบุคคล ทำให้นักเรียนได้รับการส่งเสริมพัฒนาได้เต็มศักยภาพ และได้รับการดูแลช่วยเหลือ ป้องกัน และแก้ไขปัญหา เพื่อให้มีภูมิคุ้มกันทางจิตใจ และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น 2.2 โรงเรียนมีการคัดกรอง สำรวจ สภาพการใช้สารเสพติด มีการจัดทำแบบบันทึกการคัดกรอง โดยโรงเรียนมีระบบค้นหา โดยให้นักเรียนแกนนำ ครูที่ปรึกษา สังเกตพฤติกรรม อีกทั้งยังได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานสถานีตำรวจภูธรโพนแพง อำเภออากาศอำนวย ในการคัดกรอง สำรวจสภาพ การใช้สารเสพติดของนักเรียน ผลการตรวจคือไม่พบสารเสพติด 100% 2.3 โรงเรียนมีการรายงานต่อผู้อำนวยการโรงเรียน ทราบถึงผลการสำรวจการใช้สารเสพติดในสถานศึกษา และรายงานในระบบคาทาส เป็นประจำทุกภาคเรียน ผลการสำรวจ คือไม่พบว่านักเรียนโรงเรียนบ้านวังม่วง คนใดใช้สารเสพติด คิดเป็นร้อยละ มาตรการที่ 3 ด้านการรักษา 3.1 โรงเรียนได้กำหนดนโยบายในการบำบัดรักษาและส่งต่อหน่วยงานโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลบะว่า พร้อมได้ทำ MOU บันทึกข้อตกลงความร่วมมือ และได้ดำเนินการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานบำบัดรักษาขึ้น พร้อมทั้งกำหนดขั้นตอนการดำเนินงานบำบัดรักษา เพื่อให้การบำบัดรักษาและส่งต่อมีประสิทธิภาพเกิดประโยชน์ต่อตัวนักเรียนและผู้ปกครอง 3.2 โรงเรียนได้มีการจัดตั้งคลินิกเสมารักษ์ มีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานคลินิกเสมารักษ์ โดยจะเป็นนักเรียนแกนนำตัวแทนนักเรียน4ฝ่าย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 เป็นหลัก ภายในห้องคลินิกเสมารักษ์จะมีขั้นตอนการดำเนินงาน มีการบันทึกให้คำปรึกษากรณีต่างๆ และรายงานผลการดำเนินงานให้ครูที่ปรึกษาทราบต่อไป มาตรการที่ 4 ด้านการเฝ้าระวัง 4.1 โรงเรียนมีตู้เสมารักษ์และเพจ Facebook คลินิกเสมารักษ์โรงเรียนบ้านวังม่วง เพื่อเปิดบริการรับเรื่องร้องเรียนต่างๆจากนักเรียน พร้อมกับบันทึกข้อความร้องเรียนไว้เป็นข้อมูลสารสนเทศ และรายงานผลการแก้ปัญหาให้ครูที่ปรึกษาทราบ 4.2 โรงเรียนได้มีการจัดตั้งชุมนุมเสมารักษ์ของโรงเรียนขึ้น โดยมีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานชุมนุมเสมารักษ์ทั้งครูและนักเรียนแกนนำ และมีการรับสมัครนักเรียนเข้าร่วมชุมนุมเสมารักษ์ การดำเนินกิจกรรมส่วนใหญ่นั้น เป็นการดำเนินงานโดยนักเรียนแกนนำ ชุมนุมเสมารักษ์เป็นผู้รับเรื่องร้องเรียนต่างๆ ทั้งทางตู้จดหมายเสมารักษ์และทางเพจ Facebook คลินิกเสมารักษ์ มาตรการที่ 5 ด้านการบริหารจัดการ 5.1 โรงเรียนได้กำหนดนโยบายในการดำเนินงาน กำหนดยุทธศาสตร์วิสัยทัศน์ โดยมีการจัดทำโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข พร้อมได้แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน 3 ระดับ ได้แก่ คณะกรรมการอำนวยการ คณะกรรมการดำเนินงาน และคณะทำงานห้องเรียนสีขาว 5.2 โรงเรียนมีห้องปฏิบัติงาน โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข มีการแต่งตั้งคณะกรรมการรับผิดชอบ โครงการสถานศึกษาสีขาว 5.3 โรงเรียนมีการจัดทำบันทึกข้อตกลง MOU โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข กับหน่วยงานในโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลบะว่า สถานีตำรวจภูธรโพนแพง เทศบาลตำบลบะว่า คณะกรรมการสถานศึกษา โรงเรียนบ้านวังม่วง กำนันตำบลบะว่า ผู้นำชุมชน3หมู่บ้าน ได้แก่ หมู่ 1 บ้านวังม่วง หมู่ 8 บ้านวังม่วง อำเภออากาศอำนวย และหมู่ 6 บ้านผาอิน อำเภอพรรณานิคม ผู้แทนผู้ปกครอง ผู้แทนครู 5.4 โรงเรียนบ้านวังม่วงได้ดำเนินกิจกรรมกับภาคีเครือข่าย ได้แก่ 1. ร่วมกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลบะว่า จัดกิจกรรมอบรมเกี่ยวกับบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า แอลกอฮอล์ และยาเสพติดในสถานศึกษา 2. ร่วมกับสถานีตำรวจภูธรโพนแพง จัดกิจกรรมอบรมเกี่ยวกับยาเสพติดในสถานศึกษา โดยมีสารวัตรใหญ่ พลตำรวจโทมนรัตน์ศิลารักษ์ ให้เกียรติมาเป็นประธานในการอบรม 3. กิจกรรมการแข่งขันกีฬาในชุมชนบ้านวังม่วง โดยมีนักเรียน ครู และชุมชน ร่วมกิจกรรม เพื่อให้นักเรียนและคนในชุมชนห่างไกลจากยาเสพติด 5.5 โรงเรียนมีการแต่งตั้งคณะกรรมการ กำกับติดตาม ประเมินผล และได้มีการนิเทศ เยี่ยมชม การดำเนินกิจกรรมห้องเรียนสีขาว ตามปฏิทินการนิเทศที่ได้กำหนดไว้ นวัตกรรมหรือผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ Best Practice ของโรงเรียนบ้านวังม่วง คือการพัฒนาเสริมสร้างนักเรียนให้มีภูมิคุ้มกัน ป้องกันภัย ปลอดยาเสพติดและอบายมุข โดยใช้กลยุทธ์ BANWMD โมเดล บ้านวังม่วงดีโมเดล โดยมีวัตถุประสงค์ ดังนี้ 1. เพื่อเสริมสร้างให้นักเรียนทุกคนมีภูมิคุ้มกัน ปลอดยาเสพติดและอบายมุข โดยใช้กลยุทธ์ BANWMD โมเดล บ้านวังม่วงดีโมเดล 2. เพื่อพัฒนาการนวัตกรรม เสริมสร้างนักเรียนให้มีภูมิคุ้มกัน ป้องกันภัยปลอดยาเสพติดและอบายมุข โดยใช้กลยุทธ์ BANWMD โมเดล บ้านวังม่วงดีโมเดล 3. เพื่อส่งเสริมการเชื่อมโยงเครือข่าย ด้านการป้องกัน และแก้ไขปัญหายาเสพติด แก่โรงเรียนและหน่วยงานภายนอกต่างๆ 4. เพื่อส่งเสริมให้ผู้บริหารสถานศึกษา ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา หรือผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง มีความรู้ความเข้าใจ ตระหนักถึงพิษภัยยาเสพติด และอบายมุข ให้คำปรึกษา ป้องกัน และแก้ไขปัญหายาเสพติดและอบายมุข และมีนโยบายไปสู่การปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม ภาพรวมกระบวนการพัฒนาโดยใช้กลยุทธ์ BANWMD โมเดล บ้านวังม่วงดีโมเดล Input ผู้บริหาร ครูและบุคลากรทางการศึกษา นักเรียน ผู้ปกครอง คณะกรรมการสถานศึกษา Process B Beginning การเริ่มต้น บุกเบิก ทดลอง A Attractive Activities มีการจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ที่น่าสนใจ N Network มีระบบเครือข่ายที่เข้มแข็ง W Well Integration มีการบูรณาการเนื้อหายาเสพติดที่ดีในการจัดการเรียนการสอน M Massive Student Care มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่ใหญ่โต D Declaration การประกาศยืนยัน Outcome นักเรียนเกิดการเรียนรู้อย่างเต็มศักยภาพ ตามความสามารถของแต่ละบุคคล และส่งเสริมให้มีภูมิคุ้มกันยาเสพติดและอบายมุข ครูและบุคลากรทางการศึกษา เกิดการพัฒนาตนเองอย่างเต็มความสามารถ มีความรู้ ความเข้าใจ ตระหนักถึงภัยยาเสพติดและอบายมุข มีนโยบายไปสู่การปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม โรงเรียนมีการเสริมสร้างนักเรียนให้มีภูมิคุ้มกัน ป้องกันภัยยาเสพติดและอบายมุข โดยใช้กลยุทธ์ BANWMD Model บ้านวังม่วงดีโมเดล อย่างมีประสิทธิภาพ ชุมชน เกิดการเชื่อมโยงเครือข่าย ด้านการป้องกัน และแก้ไขปัญหายาเสพติด แก่โรงเรียนและหน่วยงานภายนอกต่างๆ ผลการสร้างและพัฒนาเครือข่าย โรงเรียนบ้านวังม่วง ได้มีการสร้างและพัฒนาเครือข่าย โดยได้ดำเนินการทำบันทึกข้อตกลง ความร่วมมือ MOU เรื่องการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา ตามโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ประจำปีการศึกษา 2565 กับสถานศึกษาในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการที่ขอรับการประเมิน เพื่อรับรางวัลระดับทองจำนวน 3 แห่ง ได้แก่ 1. โรงเรียนบ้านเสื่อม อำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนคร 2. โรงเรียนบ้านแพงใหญ่ อำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนคร 3. โรงเรียนบ้านโนนชนะสังคม อำเภอวานรนิวาส จังหวัดสกลนคร จากการดำเนินงานสร้างและพัฒนาเครือข่ายสถานศึกษา กับสถานศึกษาในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการ โรงเรียนบ้านวังม่วง ได้มีการจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับโรงเรียนเครือข่าย และโรงเรียนในสังกัด โดยมีการจัดกิจกรรมตามกลุ่มเป้าหมาย 3 โรงเรียน ดังนี้ 1. โรงเรียนบ้านเสื่อม อำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนคร กิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างครูกับครู โรงเรียนบ้านวังม่วง กับโรงเรียนบ้านเสื่อม กิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างนักเรียนกับนักเรียน โรงเรียนบ้านวังม่วง กับโรงเรียนบ้านเสื่อม 2. โรงเรียนบ้านแพงใหญ่ อำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนคร กิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ระหว่าง ครูกับครู โรงเรียนบ้านวังม่วง กับโรงเรียนบ้านแพงใหญ่ กิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ระหว่าง นักเรียนกับนักเรียน โรงเรียนบ้านวังม่วง กับโรงเรียนบ้านแพงใหญ่ 3. โรงเรียนบ้านโนนชนะสังคม อำเภอวานรนิวาส จังหวัดสกลนคร กิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ระหว่าง ครูกับครู โรงเรียนบ้านวังม่วง กับโรงเรียนบ้านโนนชนะสังคม กิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ระหว่าง นักเรียนกับนักเรียน โรงเรียนบ้านวังม่วง กับโรงเรียนบ้านโนนชนะสังคม จากการนำเสนอข้อมูล โรงเรียนบ้านวังม่วง ได้ดำเนินโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา 2565 ได้ดำเนินการตามตัวบ่งชี้ทุกตัว ตามเกณฑ์การประเมินผลทุกเกณฑ์ การดำเนินโครงการแล้วเสร็จ ประสบผลสำเร็จตามเป้าหมายของวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ทุกประการ ขอขอบพระคุณ คณะกรรมการประเมินโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ที่ได้มาประเมินโครงการ และให้ข้อเสนอแนะที่เป็นประโยชน์ เพื่อพัฒนาผลการดำเนินโครงการต่อไป